สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สิบเก้า ครับ เฉลยข้อสอบเคมี Alevel ปี 68 นะครับ ชุดที่ สอง นะครับ โจทย์บอกว่าบิวทีนเกิดสมดุลการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างดังสมการนะครับ ให้สมการมาบอกว่าบิวทูเอ่อบิว บิววันอีนเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นซีดบิวทูอีน มีค่า K เท่ากับเท่านี้ ตัวซีดบิวทูอีนเกิดปฏิกิริยากลายเป็นทรานบิวทูอีนมีค่า K เท่ากับเท่านี้ โจทย์บอกหากบรรจุบิววันอีนเนี่ยลงในภาชนะปิดที่อุณหภูมิและความดันคงที่ เมื่อระบบเข้าสู่สมดุลวัดความดันรวมของแก๊สได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปด เอ ที เอ็ม โจทย์ถามความดันย่อยของซีดบิวทูอีนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันแน่ จากข้อมูลตรงนี้พี่เต้ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อสารเคมีให้มันกลายเป็น เอ บี ซี ก่อนนะครับ จะได้ไม่มึนกันนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยพี่เต้ขอเรียกว่า A แล้วกันนะครับ ตรงนี้พี่เต้ขอเรียกว่า A นะ ตัวนี้เรียกว่า B ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันถูกไหมครับ B แล้วก็ตัวนี้เรียกว่า C นะครับ สิ่งแรกที่พี่เต้คนนี้อ่านโจทย์แล้วทำความเข้าใจได้ก็คือ เหมือนเขามีภาชนะอยู่หนึ่งใบ แล้วในภาชนะใบนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นภาชนะปิดสนิทแล้วกันนะ เออ แล้วผมไม่วาดปากเบเกอร์ทำไมวะเนี่ย อ่ะ สมมุติว่าเป็นภาชนะปิดสนิทหน้าตาประมาณนี้แล้วกัน เราไม่รู้ว่าภาชนะเนี้ยปริมาตรเท่าไหร่นะ สมมุติว่ามันปิดสนิทแล้ว แต่เรารู้ว่าตอนแรกนะครับเขาใส่สาร A ลงไป แล้วปรากฏว่าไอสาร A ตัวนี้นะครับมันเกิดปฏิกิริยากลายเป็น B แล้ว B ก็เกิดปฏิกิริยาต่อกลายเป็น C นะครับ แต่ปฏิกิริยาเหล่านี้เป็นปฏิกิริยาเคมีแบบผันกลับได้ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาจะไม่มีทางเกิดจนสมบูรณ์ แสดงว่า B จะไม่มีทางหมด แล้วไม่มีทางที่ A จะหมดแล้วกลายเป็น B แล้วก็ไม่มีทางที่ B จะเกิดปฏิกิริยาจนหมดแล้วกลายเป็น C ในระบบของเราจะยังคงมีทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C เพราะปฏิกิริยาเคมีแบบผันกลับได้มันเกิดสมบูรณ์ไม่ได้ ถูกไหมครับ ในระบบของเราเนี่ยจะมีทั้งแก๊ส A แก๊ส B แก๊ส C ผสมกันอยู่ โดยแก๊ส A B C เนี่ยพอผสมกันเสร็จแล้วเนี่ยโจทย์บอกความดันรวมมาว่ามีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปด ทั้งหมดตรงนี้ครับมีความดันรวมเท่ากับ หนึ่งจุดแปด นะครับรวมกันทั้งความดัน A B C นะพี่เต้ขอเขียนว่า พี ที แล้วกันนะครับเท่ากับ หนึ่งจุดแปด หน่วยเป็น เอ ที เอ็ม ตามพี่เต้ทันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วความดันรวมตัวนี้มันก็เกิดจากความดันของแก๊ส A ผสมกับแก๊ส B ผสมกับแก๊ส C นั่นแหละนะครับจากข้อมูลเพียงแค่นี้แหละครับโจทย์ถามเราว่าตกลงแล้วในภาชนะนี้ถ้าเขาให้หาความดันของแก๊ส B ตัวนี้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราจะหาได้ยังไงนะครับเออมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันแน่โอเคมาดูพร้อมพี่เต้จริงๆโจทย์ข้อนี้มันคำนวณได้หลายแบบนะครับแต่ว่าพี่เต้ขออนุญาตเน้นเฉลยตามหนังสือสสวทเป็นหลักเข้าใจตรงกันนะครับอ่าพี่เต้ขอเน้นเฉลยตามหนังสือสสวทเป็นหลักเลยนะครับสูตรลงสูตรลัดอะไรผมจะไม่ได้เอามาใช้ทั้งสิ้นนะครับจากหนังสือสสวทเนี่ยมันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับเขียนว่าความดันย่อยของแก๊สใดๆเท่ากับเศษส่วนโมลของแก๊สนั้นคูณด้วยความดันรวมตามพี่เต้ทันไหมลูกความดันย่อยของแก๊สใดๆเท่ากับเศษส่วนโมลของแก๊สนั้นคูณด้วยความดันรวมเช่นถ้าพี่เต้คนนี้อยากหาความดันย่อยของแก๊ส B ก็ก็ใส่ตรงนี้เป็นความดันย่อยของแก๊ส B ไปเลยครับเท่ากับเศษส่วนโมลของแก๊ส B ก็คือโมลของแก๊ส B ส่วนด้วยโมลของแก๊ส A บวกด้วย B แล้วก็บวกด้วย C ทั้งหมดคูณด้วยความดันรวมพี่เต้ขอเขียนให้มันดูสวยงามหน่อยนะความดันรวมก็โจทย์บอกมาแล้วครับว่ามีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปด แต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเรายังไม่รู้เลยครับว่าในถังใบนี้เนี่ยณภาวะสมดุลความเข้มข้นเอ่อขอโทษครับปริมาณ B A C แต่ละตัวเนี่ยมีค่ากันเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่แต่โจทย์บอกค่า K มาไงครับนักเรียนค่า K ตรงนี้ จริงๆแล้วไอ้ K หนึ่งเท่ากับสิบเนี่ย ค่า K เนี่ยมันหาได้จากความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ณภาวะสมดุลส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นณภาวะสมดุลแต่ละตัวยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์ยกเว้น solid กับ liquid ไม่ใส่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้สิบตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันหาได้จากความเข้มข้นของ B ส่วนด้วยความเข้มข้นของ A B ส่วน A แล้วมีค่าเท่ากับสิบพอดีบังเอิญว่าสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยแล้วสมการที่สองเนี่ยก็คือ C ส่วน B C ส่วน B มันมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า พอดีเป๊ะนะครับ C ส่วน B มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า จากข้อมูลเพียงแค่นี้ถ้าผมอยากรู้ว่า B คืออะไรผมก็ติดเป็น B เอาไว้อย่างนั้นก็ได้นะครับติดเป็น B เอาไว้อย่างนั้นก็ได้ส่วนด้วย A A เนี่ยจริงๆแล้วถ้าผมจับสมการนี้ย้ายข้างพี่เต้คนนี้ขออนุญาตจับมาย้ายข้างข้างล่างนะเผื่อใครไม่เข้าใจมันจะได้ว่า B เท่ากับ สิบ เอ ถูกไหมลูกแล้วถ้าเขียนแบบนี้มันดูน่าเกลียดมันก็จะกลายเป็น A เท่ากับอ่า B ส่วนสิบ B ส่วนสิบ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง B นั่นเองเข้าใจตรงกันนะเพราะนั้นพี่เต้มองตรงนี้พี่เต้รู้เลยว่าจริงๆแล้ว A เนี่ย มันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง B นั่นแหละ A ของเราก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง B บวก B ก็คือ B บวก C C คืออะไรลูกก็ย้าย B ไปฝั่งโน้น C ก็คือ สองจุดห้า B สองจุดห้า B แล้วทั้งหมดคูณอยู่กับ หนึ่งจุดแปด จากข้อมูลตรงนี้จัดรูปสมการใหม่ให้มันดูง่ายๆตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดแปด B ข้างล่างนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง B บวก B ก็กลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง B หนึ่งจุดหนึ่ง B บวก สองจุดห้า B ก็กลายเป็น สามจุดหก B นะครับ สามจุดหก B แล้วตอนนี้นักเรียนเห็นไหมลูกว่า B ตัดกับ B ได้ หนึ่งจุดแปด ตัดกับ สามจุดหก เบ็ดเสร็จเหลือ ศูนย์จุดห้า พอดีเป๊ะเราก็จะได้ความดันย่อยของแก๊ส B ออกมาเลยก็ตอบข้อกอไก่ได้เลยนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับก็เอ่อเราไม่เจอข้อสอบที่ ใช้สูตรนี้มานานมากแล้วนะครับข้อสอบที่สามารถใช้สูตรนี้ได้พี่เต้ไม่เจอโดยส่วนตัวครับทำข้อสอบย้อนหลังมาสามสิบพศตั้งแต่พศสองสี่ยันปัจจุบันไม่เจอข้อสอบที่ใช้สูตรนี้ในการคำนวณ มานานมากๆแล้วปีนี้เป็นปีที่นะแปลกดีนะครับเอาสูตรนี้ขึ้นมาใช้แต่ก็ถกเถียงอะไรไม่ได้เพราะสูตรนี้ก็มีในหนังสือสสวทเช่นกันเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ